สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ mini-tin นะครับของ เวอร์ชันสองนะครับ มันมีซีลนะขออนุญาตใช้มีดนะครับ ในการแกะ ป๊าบ หนึ่งติน จะประกอบไปด้วย ใบ promo หนึ่งนะครับ โอ้โห ถ้าเจอ ถ้าเจอนามิ run number ก็ ไม่ต้องลุ้นเลยเหรอ เปิดมาเจอเลยใช่ไหม แบบนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็มี op สิบสาม สี่ซอง มาครับ op สิบสาม สี่ซองนี้จะเจออะไร เดี๋ยวนะครับอนุญาตเก็บ เพราะว่ามีวันนี้มาเปิด หกกล่องนะครับ ใบ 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 promo ขออนุญาตเปิดสุดท้ายเลยนะครับ ขอลุ้น <laughs> ขอลุ้นใบนี้ก่อน ไม่ได้เปิด สิบสาม นานแล้วนะ โอเค เกลือในเกลือหรือเปล่า เอส อาร์ สักใบก็ได้ อันนี้ กดแลไปเลยค่ะ อืม แต่ซันจิใบนี้ เวอร์ชันแรนี่คือแบบ สวยนะครับ สวย สวยกว่า เอส อาร์ อีกว่าผมว่านะ มากิโนะ โอ้โห เซกมานะครับ เซก เอส รู้สึกว่าใบนี้แบบ ออกเยอะมากนะครับ ทั้งบล็อกทั้ง อันนี้นะครับ ออกเยอะ เซก เอส นะครับ เซก เอส ไป สองสุดท้ายของทีมนี้นะครับ ก็ได้อยู่นะครับ เลทออกเซก ออกเซกมาอย่างนี้ สวยเลยนะครับ ไปทีมที่สอง นิโคโรบิน แต่มัน แต่มันก็ สุ่มๆเอานะครับว่า ใบ จะได้ใบอะไรนะครับ อ๋อ ใบหน้ากล่องครับ โอ้ย บาลักครับ เลยนะจ๊ะ <laughs> เมื่อกี้เป็นโรบินนะครับ ไปครับ ปั๊บ กาบัน กาบันแบบ แร่ นะครับ โอล่า บับบากี้นะ ผม ปั๊บ รีลิสนะครับ สองนี้น่าจะเกลือ แต่ของเมื่อกี้ก็เสกออกใบสุดท้ายเลยนะ <laughs> สองสุดท้าย ไม่ได้เปล่า อืม เรียบร้อย เกลือ สองนี่เกลือไปแล้วครับ ต่อไป ขอลองน้ำนี้บ้างนะครับ แต่ ตินนี่คือลุ้นนามินะครับ serial number หรือเปล่า อืม ไม่น่าใช่นะครับ ไม่มีครับ แต่ก็ แต่เหลืออีกกล่อง อีกกล่องเนี่ยใช่หรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ <laughs> ถ้าใช่ ถ้ามีเลขติดมาด้วยนี่คือแบบ ใบละเป็นแสนเลยนะครับ อันนี้ แชงนะครับ แชงแบบ แร ไม่ใช่นะครับ ไปครับผม โอ้ ด้งทองครับผม รายการแล้วนะครับ โอ้ ออกด้งทองเฉยนะครับ ถือว่าเด็ดอยู่นะครับ ด้งทอง ด้งทองแล้วก็เสก โอ้ย ยังเหลือสองสอง คือที่มัน เข้ามาในตินนี้ไม่น่า มัน มุ้งน่าจะเป็นเลทแบบแยกๆมั่วๆมานะครับ ไม่มีใคร ไม่น่าจะคัด มีสิทธิ์ อาจมีสิทธิ์แบบลุ้นโชคสองต่อนะครับ อาจจะเป็นแบบ ได้โกดแลแตกก็ได้นะครับ ต่อไปบอนนี่ บอนนี่เขียว บอนนี่เขียวนี่จะเหนียวซับหรือเปล่า บอนนี่เขียวเหนียวซับนะครับ ปึ้ง อืม อ๋อ เป็นรูปหน้าเลยนะครับ ถ้าเปิดเป็นมามิ ถ้ามันสุ่มๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมว่ามันออกเป็นรูป หน้ากล่องนะครับ ผมว่านะ แต่กล่องก็น่าเก็บนะครับ เผื่อไว้ใส่กงใส่การ์ดอะไร การ์ดแลแล ปับโซโรนะ ปึ๊บปึ๊บ อะไรนะ มาใช่ป่ะหรือว่า หรือว่าจูปิเตอร์นะ ชื่อไม่ได้ พี่หนอนนะ พี่หนอน หนอนน้อย ไปครับ อีเวนต์นะ ซองนี้เกลือหรือเปล่า มาวัดกันซองสุดท้ายนะครับ <coughs> ตีนนี้ โอ้ ได้ลงเงินนะครับ จบไป อันนี้ผม จับกระด้งมาหรือเปล่าครับ ไป โรบินครับ สวยๆนะครับ โรบินต้องสีม่วงครับ สีม่วงเข้มนะ นี่ไง ผมบอก สวยเลยนะครับ เดี๋ยวมันลุ้นนามิกันนะครับ ไปครับผม ไป เห็นขอบทองทองมานี่รู้เลยนะครับ <laughs> อีเวนต์ชัวร์ ผมซื้อมาหกตินนะครับ หกตินนี้เท่ากับหนึ่งบล็อกเลยครับ หนึ่งบล็อกของ โอ พี สิบสาม นะครับ เป็นหนึ่งบล็อกที่จี๊ดจ๊าดมาก โอ้ เอส อาร์ มาแล้วครับ หนึ่งใบ ต่อไป โคอาล่า พี่หมา อิม ดากอนนะครับ ตินสุดท้าย ผมว่า นี่แหละ โอ้ ผมเพิ่งสังเกต ตินเขาปั๊มนูนด้วยเหรอ ปั๊มนูนด้วยใช่ไหม โอ้ จัดว่าเด็ดเลยนะ โอ้ย แปด ปาดไม่ออก เหนียวใช่เล่นนะครับ กล่องนี้ดินนี้ ปั๊บ มาครับผม อืม ไม่มี run number นะครับ ถ้า run number น่าจะมีตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ จบไป นามิไม่ได้แบบ run number นะครับ แต่ผมว่า กล่องนี้น่าจะลุ้น <laughs> ลุ้นสุดครับ แต่เขาให้ผมมาหก หกสี่หกแบบก็น่าจะ มาให้เก็บสะสมกันนะครับ แบบคนละลาย มาครับ กราฟ แต่ถ้าหกบล็อกนี่เออเท่ากับหนึ่งบล็อกนี่ผมว่าตาม rate แล้วนะครับ เสกหนึ่ง แต่ เอส อาร์ ยังมาไม่ครบนะครับ โอ้ ลีดหนึ่ง ตาม ถ้าตาม rate บล็อกนะครับ น่าจะ เอส อาร์ สักสามใบ ไปครับผม ปั๊บ อืม โอ้ ได้เสกหนึ่ง พาเรลอาร์ตหนึ่งนะครับ โอ้ ผมว่าหลุด rate หลุด rate เหมือนกันนะครับเนี่ย พาเรลอาร์ตดีลิทนะครับ โอ้ สวยนะครับ แต่ว่าเด็ด ไป ซองสุดท้าย ลูฟี่มังงะแดงยามาหรือเปล่า ผมว่ายากนะครับ ไม่ค่อยลุ้นหน่อยอ้าว เอส อาร์ ตัวซ้ำนะ ซ้ำของวันนี้เลยนะ แต่ก็เป็นหกตินที่ไม่ได้แย่นะครับ นี่ครับ ด้งทองหนึ่ง เซกหนึ่ง พาเรลอาร์ตหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอส อาร์ สอง ต่อไปเดี๋ยวผมขอแกะอนุญาตแกะนะครับ บอนนี่แหละอันแรก อืม นะครับ สวยๆแล้วนะครับ เก็บนะครับ บอนนี่ พาเรียวอาร์ตเนี่ย ต่อไป นามิ แกะแบบการ์ดไม่ได้นะครับ <laughs> พลาสติกใสที่ ที่เหนียวนะครับ เวลาฉีกแบบนี้ผมเสียวไปโดนมุมการ์ดนะครับ มันจะดึงไปด้วยกัน ต้องค่อยๆนะครับ โอ้ติด อ่า นามินะครับ อืม สวยนะครับ โอ้ โหหลังสวยด้วยนะครับ กริป อืม วาดฝันมากนะครับ นา นามิใบนี้คือแบบ น่าจะได้ <laughs> เจอกันไกลแล้วครับ <laughs> กว่าจะเจอกันไกลนะครับ โรบิน โรบิน เงาวับนะฮะ ตึ้ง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  เมื่อกี้ผมวาดฝันนามิแบบ มีซีเรียลติด หลักหน่วยเลยนะ นามิหลักหลักหน่วยนี่ผมว่าโอ้โหราคา น่าจะ มหาศาล หรือเปล่า แค่คิดไว้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่า บอนนี่ อืม แต่ดูทรงแล้ว โรบินน่าจะ เซ็กซี่สุดแล้วครับ <laughs> สำหรับผมนะ มาครับผม นี่ครับ โรบิน โอ้ บอกเลยว่าใบนี้คือ บลักหักมากนะครับ สุดๆ สวยด้วยนะครับ ดีต่อใจ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ขอลาไปด้วย <laughs> การ์ดโรบินนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม